ปวดเหตุ
สวัสดีครับผมแมงทับภู Channel นะครับ
อะไรเป็นแรงจูงใจให้เราต้องฉีดทั้งที่
เราก็ต้องไปฉีดวัคซีนนะครับเนาะ
พี่เขาเคี่ยวเข็นครับอ่า
ครับครูมา
แมงอ่ากระบี้มานานแล้ว
จะไปกับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ
อ๋อผมเพิ่งสำนึกได้ครับ
โอ้โห
ยังดีก็ไม่สำนึกนะฮะ
จะพาไปทิ้งนะฮะ
นะ
ไปนะครับ
ไปไหน
ก็ไปนะที
โอ
เออ
โอ้้
เอาไปก็ไป
อ่าฮะ
เออไปก็ไป
โอ้ตายแล้วแมงทับพลูนี่เนาะ
อ่าฮะ
เออ
นะครับ เอา FC ครับ
เอาดีๆนะ
ฮะ
เอาดีๆนะ
เอาดีๆเหรอ
เอาคุณก็ถือไปเลยเออถือให้เขา
อ่านะ
อ๋ออย่างอย่าง
ไปด้วยเอาถือให้
มามา
อย่างอย่างเมื่อกี้ไม่ได้ใช่ไหม
เขาไปด้วย อ่า
มามาอ่า
เอาไม่เป็นไรนะครับผมขับมือเดียวได้
อ่ะ
มันไม่มีคลัตช์ไง มันก็จับได้สบาย
อืมนะฮะ
เดี๋ยวคุณอย่าไป
รถแรงครับเมื่อกี้
เบรกคุณจะไปเบรกกับต้นเสานะต้นต้นมงต้นไม้นะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะพานะครับ แมงทับพลูพระเอกนะครับไป
นะครับ
อนามัยกกตูมเด้อ
ฮะ
นะครับอ่ะปิดเสียงลมก่อนนี่โอ้ขี่ไปขี่มาเนาะ
อืม
อ่าไม่เป็นไร
นั่นแหละน้ำมันเยอะแยะ
หึ
โอ้โห
น้ำมันผมมาแล้วกินกินเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
อ่า ใช่
เป็นซินถึงฮะ
อะไรนะ พี่แดงก็บอกว่าบอกให้พาไป ก็ไม่พาไปนะจริง
พี่แดงไม่พาไปเลย
พามาเมื่อเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ไปแล้วนะจริงโอ้เสียงรถไปแล้วแล้วผม
ครับในที่สุดนะครับ ผมก็พาแมงทับพลูมาแล้วนะครับ
นะครับก็มาถึงแล้วนะครับเนาะอ่า
อืม ก็ได้ข่าวว่ายาหมดแล้วเนาะ
ยาหมดก็กลับนะครับผม
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออฮะลงไปข้างในก่อน
นะครับ พี่เจน มารับตัวพระเอกหน่อย เอาตัวหน้าตาสวัสดีครับ
อะไร
โอ้โหกว่าจะตามมาฉีดยาได้เนี่ย
อ่า
ผมไปรับสิครับ
อืม
เขาบอกขากลับจะกลับกับพี่เจนนะฮะ
อืม
อ่ะฝากพี่เจนดูแลเด้อ
อืมมาถึงแล้วนะฮะ
ครับคุณออยไอรินนะครับนะน้องธีรพงษ์นะตอนนี้พระเอกของเรา oppo อะออปป้าเหรอ
ต้องขอบใจนะครับ ขอบใจนะฮะ
อะไรนะ
ขอบใจครับ
อืมมาแหมเมื่อคืนนอนด้วยกันนะตัวเองอะแอบนอนล่างนะ
เออ เออ
อืม
อืมฮะ
อ่ะโอเคผมไปแล้วนะครับ
ก็ถึงไปแล้วนะ
ไปครับเราจะโหลดคลิปครับ
อ่านะฮะก็มาถึงแล้วนะ FC อ่า
กับแล้วแต่ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ถ้าภูก็ต่อ
อ่าฮะอืมก็
คนเดียวนะตาไม่ได้ทำใช่ไหม
ก็มาฉีดวัคซีนนะฮะ
นะคะ เดี๋ยวเข็มสามยังมาบูทนะไฟเซอร์ หรือโมเดอร์นา
โมโดน่ามาอีกเราอยู่
ยังเลย ไม่รู้เป็นงวดไหน น้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดจุด ปกติเลยตรงเปี้ย ส่วนสูงก็ร้อยร้อยหกสิบ
ไปมันยานอ้วน
อุณหภูมิเท่าไหร่สามสิบหกเท่าไหร่
เรื่อยๆ สามสิบหกจุดสี่ค่ะ
ต่อไปพวกเราก็จะได้ฉีดเข็มสามกันอ๋อนึกว่าจบเข็มสองยังไม่จบอีกนะคะ ต้องได้เข็มสาม
เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
เดี๋ยวก็กำลังขอประวัติอยู่นะคะอ่าก็พูมาช่างเลย
ฮะพี่เราก็รอคิวอยู่ฮะ
โอเค
อายุเท่าไหร่คะ
นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะเนาะเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เจ
อันนั้นเขาฉีดเสร็จแล้วเขานั่งรอเหลือทัพภูนี่ต้องไล่ตามลำดับเนี่ยชั่งน้ำหนักวัดความดันแล้วก็กรอกประวัติ
อ๋อ เสร็จแล้วนะฮะ ฮะ
เอ้ยยังเบา
นี่นะคะนักภูก็กำลัง
เจ้ายังเบา
ชั่งน้ำหนักนะคะ
เก้าสิบเจ็ดนะคะ
ชั่งน้ำหนักได้เท่าไหร่
ปกติ
สี่สิบสอง
เก้าสิบห้าขึ้นไปถือว่าดี
อ่าไม่ได้ดูเลยสี่
ถ้าต่ำลงมายังไม่ผ่าน
สี่สอง จุดแปดนะคะ
อืม
บริหาร
นี่นะคะ น้ำหนักทัพภูนะคะ อ่าชั่งน้ำหนักเสร็จก็เข้าไปที่วัดความดันสอดสอดแขนเข้าไปนะคะ
บางคนก็หุ่นดีกับบริคือ
ทุกคนคือน่าจะ
แอตตากับแอตตาใช่ไหมเนี่ย
มาสายแล้วก็เอ้ยน่าเสริม
สอดแขนให้สุด
ทุกคนน่าจะฉีดไปหมดเกือบหมดแล้ว
ฮะ วันนี้แล้วมะ
แล้วก็กดสตาร์ท
เก้าศูนย์สอง
ดูนะอย่าขยับหรือพูด
โอ้องค์ชายเสด็จแล้วเหรอ โอ้โห
รถ
องชายเสด็จแล้วนะคะ
พระเอกมา ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกว่าพามาหรือเปล่า เพราะว่าน้าเสือเป็นคนขับรถน้าสายแค่นั่งมาเฉย
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองสาม
สามสองสาม
แปดสี่
แปดสี่ศูนย์สอง
ๆแต่ก็นึกว่าจะจำเบอร์ก็ก็นึกว่าจะจำเบอร์โทรของตัวเองไม่ได้
ครับผู้วัดความดันนะคะใกล้จะเสร็จแล
กรอกประวัติเส้ร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว
วต้องรอให้ป
เราก็จะ
ีดออกแล้วเขาคลายออกถึงจะถอด
รอ รอน้าเสริมไปฉีดวัคซีน
อ๋อวัด
ได้
วัดความดัน
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม ดีนะ ดีนะ ก็มันไม่บอกว่าแป้นๆนะ
ศูนย์หก
แล้วก็หยิบมานะคะ
เอา
นี่เดี๋ยวให้เอามาดูก่อนนี่ใน
อืม
จะขอดูหน่อยดิ
นี้ก่อน นี่นะคะ
นี่โชว์หน่อยนี่โชว์กล้องของเจ้าของอ่ะ
โอ้ นี่นะคะ
อ๋อ
นะ
นี่นะคะ
ทับภูมันมากกว่าผมอ่ะ
ความดัน
มากเลยอ่ะ
ของผมร้อยสามทับภูร้อยห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
อ๋อ
หนึ่งศูนย์ห้าห้าเก้าหนึ่งศูนย์แปดอ้าวไม่เหมือนกันจริง ๆ นะคะ
เออไม่เหมือน
อ้าววัดความดันเสร็จแล้วก็รอกรอกประวัตินะคะ
นะฮะ
บัตรประชาชนออกมานะคะ
มาเข้ามารอค่ะ
เข้าห้องเชือดต่อ
<laughs> เข้าห้องเจือนนะเสริมบอกโอ้โหพูดน่ากลัวนะคะนะเสริม
เข้าห้อง
นะเสริมพูดน่ากลัวจังเลยนะคะ เข้าห้องเชือดแล้วนะคะ
นั่งนี่จ้ะ
นี่นั่งรอนะคะ เสริมหน้านะเสริมนั่งรอ ไปถ่ายต่อไหม
เข็มสองใช่ไหมคะ
หรือ
ครับเข็มสอง
แอตตา
อัตตาอัตตาครับขาด
โอ้โหถือยังไงให้ขาดหล่นน้ำเหรออ๋อเขาไม่ไม่ต้องเอามาอันนั้นใบใบเก็บไว้
จ้ะ
ครั้งต่อไปอย่าให้ขาดนะ เพราะว่ามันเราต้องใช้อีกนาน
เสื้อว่างกี้นี่ไผก็เมื่อกี้นี่เมื่อกี้ผู้เมื่อกี้นี่นั่งอยู่นี่เมื่อกี้นี่ผู้เพิ่นฉีดเรานาบวมนั่น
คุณน้า
อืม
ไอแกไปแล้ว
เออแกไปแล้วบอกแกสิเอาอยู่บ่โมเดอร์นานะ
วะวะลุนรัก
หาในสิบหาบ่เข้าให้ขวดหนึงเอาไปส่งคืนวันที่หก
แต่ต้องเป็นอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวอันเปลี่ยนจากอันเป็นโมเดอร์นาได้บ่เปลี่ยนจากไฟเซอร์เป็นโมเดอร์นาได้บ่เอาเมื่อไหร่ก็เป็นไฟเซอร์ไฟเซอร์
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรถามแก
ทำไมเขาทำให้เรายากขนาดนี้วะ
เข็มสองใช่ไหมคะ
เอาโมเดอร์นาไหมคะ เอารอฉีดเหรอคะ
รอทัพภูกรอกประวัตินะคะ
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
สี่สิบสองอะ
ส่วนสูงก็ร้อย
บอกให้ครบสี่สี่สองจุดแปดน่ะ
ร้อยหกสิบใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
จุดมันก็บอกให้มันตรง
อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
ครับ
สแกนอุณหภูมิเท่าไหร่คะ
เนี่ยเอามือฝ่ามือมา
สามสิบหกจุดสี่
นี่นะคะ อุณหภูมิของทัพภูสามหกจุดสี่
ความดันก็ดีนะคะร้อยห้าออกซิเจนเท่าไหร่เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ศูนย์เก้าสองสี่ห้าแปดสามสี่สามเจ็ด
ขามันยังอ่อนอยู่เปลี่ยนทางใหม่
มีใบนัดไหมคะ
นี่ครับ
อยู่ไหนคะ
อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าสิบเจ็ดนะคะ เข็มแรกก็แอสตรานะคะเนาะ เข็มสองแอสตราเข็มสองวันที่เก้าสองสามสิงหาคม
ครบแล้ว ครบแล้ว
นั่นนะครับผมก็อ่าขออนุญาตลงนะครับผมเนาะขออนุญาตลงคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแมงทับภู Channel ครับผม